สวัสดีค่ะ ยายโรสนะคะ ยายโรส รสสุคนธ์ทองพูนค่ะ วันนี้ยายโรสนะคะจะพาไปนึ่งข้าวเหนียวดอกอัญชันนะคะ ว่าเขาทำกันยังไง ยายโรสไม่ได้เก่งหรอกนะคะ อยากจะแบ่งปันจ้า ถ้าใครดูไม่ทันก็แชร์ไปเก็บไว้นะคะ ไว้จะทำตอนไหนก็ค่อยเปิดดูได้ค่ะ เดี๋ยวนะคะ เราก็นะคะไปเตรียมเลยจ้า ก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้องมีดอกอัญชันจะแห้งหรือจะสดก็ได้นะคะ เพื่อนๆ นำไปต้มในน้ำเดือดนะคะ 3-5 นาทีใส่เยอะนิดนึงนะคะ ให้สีเขาเข้มข้นแบบนี้เลยนะคะ ไม่งั้นนะคะ ข้าวเราจะสีไม่สวยค่ะ ต่อจากนั้นตั้งไว้ให้เย็นนะคะ พอน้ำเย็นเสร็จเรียบร้อยเสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปเตรียมข้าวนะคะ ข้าวจะโลนึง 2 โลแล้วแต่เพื่อนๆเลยจ้า ล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็นำมาแช่ในข้าวที่ในหม้อที่เราต้มดอกอัญชันไว้เย็นแล้วเนาะ แล้วเราก็คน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 นะคะ แช่ไว้นะคะเพื่อนๆ อย่างน้อย 8-10 ชั่วโมงนะคะ หรือแช่ข้ามคืนไปเลยนะคะ สีข้าวเราจะออกมาสวยงามแบบนี้ค่ะ อันนี้เราแช่ข้ามคืนแล้วเนาะ สีก็จะเป็นสีฟ้าอมม่วงแบบนี้เลยจ้ะเพื่อนๆ สีสวยมากๆเลยค่ะ น้ำเขาก็สวยมากๆเลยนะคะ ต่อจากนั้นนะคะ เรามาขั้นตอนที่เราจะต้องนึ่งเนาะ บ้านโรสอันนี้เขาเรียกว่ามวยเนาะ เพื่อนๆจะใช้หวดหรือมวยก็ได้นะคะ แต่ภาชนะที่เราจะนึ่งนะคะ อันนี้ย้ำมากๆเลยนะคะ เคล็ดลับมากๆเลย เราต้องนำมวยหรือหวดนะคะ ไปราดน้ำนะคะ ให้เปียกชุ่มเลยนะคะ ทั้งข้างนอกข้างในเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้ที่เราราดน้ำให้เปียกแบบนี้นะคะ มันจะทำให้ข้าวไม่ติดมวยหรือติดหวดนั่นเอง นี่คือเคล็ดลับนะคะ ต่อจากนั้นนะคะ เปียกชุ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำข้าวนะคะ ไปใส่ในมวยหรือในหวดนะคะ ที่เราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ บ้านโรสเขาเรียกว่าฟายข้าวใส่มวยเนาะ หรือใครนะคะ รวดเร็วนะคะ มักง่ายนะคะ ก็เทลงไปเลยจ้า แต่บ้านเราก็จะบอกว่ามันนึ่งสุกยากนิดนึง แต่พ่อแม่ก็จะสอนมาว่าให้ฟายข้าวใส่มวยนะลูก มันจะได้สุกไวๆค่ะ พอฟายเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ดูความเรียบร้อยนะคะว่าปากหวดปากมวยเรานะคะ เรียบร้อยไหม มันไม่เรียบร้อยเราก็นะคะนำน้ำมาราดนะคะ เพื่อความสวยงามเวลาที่เรานึ่งเสร็จแล้วนะคะ ข้าวของเราก็จะออกมาสวยงามนั่นเองนะคะ ค่ะ ต่อจากนั้นนะคะ เราก็ทำการไปนึ่งค่ะ เพื่อนๆตั้งน้ำในหม้อให้เดือดนะคะ นับจากน้ำเดือดนะคะ เพื่อนๆนับไปนะคะ 30 นาทีตรงเป๊ะเลยนะคะ ปิดแก๊สค่ะเพื่อนๆนะคะ แล้วเราก็นำมาเทใส่ถาดแบบนี้เลยจ้านะคะ สีสันสวยงามมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เราจะทำขนมนะคะ หรือเราจะนึ่งกินข้าวมูนข้าวอะไรวิธีทำแบบนี้หมดเลยค่ะ หอมฟุ้งไปทั่วบ้านเลยจ้า ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ เพื่อนๆนะคะ ก็ช่วยแชร์ออกไปให้ยายโรสด้วยนะคะ วันหน้าวันหลังแล้วจะมาบอกวิธีทำใหม่นะคะ ว่าข้าวสีดำข้าวสีขาวคะเท่ากันยังไงนะคะ ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะคะ สวัสดีจ้า ได้หมด